โอ้โหนี่สุดยอดจริง <laughs> นี่ โอ้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> ผมลุงพรเกษตรก้าวไกลครับ
ผมดร.ณัฐ ป่าเด็งป่าละอูครับ
ครับวันนี้ผมได้รับเกียรติจากดร.ณัฐครับ บอกว่าไหนๆก็มาเที่ยวสวนทุเรียนดร.ณัฐแล้วเนี่ย
ครับ
ลองปลูกทุเรียนกันดูสักต้นไหม
ครับ
ผมก็บอกว่าโอเคครับยินดีเลย
วันนี้ผมจัดให้คู่เลยครับ
จัดให้คู่เลย
นี่เป็นก้านยาวครับเขาบอกว่ารสชาติก้านยาวของป่าเด็งป่าละอูเนี่ยรสชาติดีมาก
โอ
งั้น้ พอลุงพรมาปลูกแล้วก็ลุงพรต้องมาทดสอบด้วยว่าอร่อยจริงหรือเปล่า นะครับ
เรื่องการทดสอบนี่อยากจะทดสอบมากๆเลย
นะครับนี่ต่อไปลุงพรต้องมากับทีมงานเนี่ยต้องมาชิมทุกๆปี
ครับ ชิมทุกปีนะ
นะครับอยากจะเชิญมาชิมทุกๆปีเลยครับ
ชิมฟรีไหมเนี่ย
ชิมฟรีเลยครับ
กินฟรี
กินฟรีตลอดเลยครับจนกว่าจะนวดอะไรตลอดชีวิตไปเลย
โอเค ตลอดชีพเลย
ตลอดชีพ
<laughs> ผมได้อีก 2ต้นครับวันนี้
<laughs> ครับผม นี่
กำไรชีวิต
ก้านยาวนะครับก้านยาวอันนี้
การยาววันก่อนนี่ได้อะไรนะ
ปลูก
อะไรหยิบๆนะนกหยิบ
ฮะ ของท่าน
ของคุณธีรพัฒน์อุ่นใจ
ที่อ๋อท่านนายกธีรพัฒน์
ครับนายกสมาคมชาวสวนทุเรียนภาคตะวันออก
ครับผม
วันนี้อาจจะไม่ใช่มาสวนของนายกนะครับ
ครับ
แต่วันใดวันหนึ่งไม่แน่ครับ อาจจะเป็นนายกอะไรสักอย่างก็ได้นะ
ครับครับ <laughs> นายกทุเรียนครับ
<laughs> เพราะท่านเรียนจบด็อกเตอร์ นายกทุเรียนครับตอนนี้แน่นอนคือนายกทุเรียน
<laughs> ครับ ครับ
นะครับเอาละครับทีนี้ เราจะปลูกทุเรียนใช่ไหมครับ
ครับผม
ก้านยาว2ต้นคู่
สองต้นคู่ครับ
2ต้นเลย
การเตรียมหลุมก็ง่ายๆนะครับเพราะว่าที่นี่มันเป็นเนินอยู่แล้วนะครับเราก็ยกมาง่ายๆนะครับก็เตรียมหลุมไว้แค่นี้ครับปลูกง่ายๆผมสไตล์การปลูกที่
ครับ ไหน ด็อกเตอร์เดี๋ยวนะก่อนปลูกเตรียมหลุมยังไงนะที่บอกง่ายๆเนี่ย
เนี่ยนะครับ
อธิบายให้เพื่อนๆได้เข้าใจนิดนึง
ก็ลักษณะให้อย่าน้ำท่วมขัง
ครับ อย่าให้น้ำท่วมขัง
นะครับ ถ้าน้ำท่วมขังเนี่ยต้นจะไม่โตผมปลูกง่ายๆที่นี่ก็เหมือนกันผมจะเน้นให้มันเป็นโคกหน่อย
ครับ ครับ
เน้นเป็นโคกแล้วก็อย่าให้น้ำท่วมขังเวลาเรารดน้ำไปนะฮะเพราะว่าที่นี่ฝนจะตกเยอะพอสมควร
ครับ
ป่าเด็งป่าละอูเนี่ยนะครับฝนจะตกเยอะงั้น
ฝนเยอะ คือ
เราทำเนินไว้
เดินไว้
ลักษณะว่า
ครับ
เมื่อ น้ำหรือว่าเราลดน้ำเนี่ยให้มันไหลลงไปให้หมดไหลผ่านลง้ไป
โอ ตรงนี้เพื่อนๆครับคือลักษณะธรรมชาติของภูมิประเทศตรงนี้มันเป็นเดินอยู่แล้วธรรมชาติ
ครับผมเป็นเนิน ครับผม
เป็นเหมือนเกาะเป็นเนินอยู่แล้วด็อกเตอร์ก็เลยไม่ต้องยกโคกอะไรที่สูงมากมาย
ใช่ครับ ไม่ต้องไม่ต้องครับไม่ต้อง
แค่ปูนดินขึ้นมานิดหน่อย
ครับแล้วก็ดูนะครับว่าดินที่นี่
ครับ
เป็นดินร่วนปนทรายครับ
ดินร่วนปนทราย
นี่ครับ
นี่ครับ
อันนี้คือเป็นความสมบูรณ์ของ ที่นี่ปลูกง่าย
ครับ
นะครับ
โอ้โห
ผม
ดินร่วนมากๆ
นี่ครับ ผมไม่ต้องไปปรุงแต่งอะไรมากนะครับเรื่องปุ๋ยเรื่องอะไรก็น้อยนะครับ
ครับ ครับ คือเดิมตรงนี้นะครับเพื่อนๆครับสังเกตดูรอบๆเนี่ยเป็นต้นทุเรียนอยู่แล้ว
นะครับ ครับ
เนี่ยเป็นสนามหญ้าแบบนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้บังเอิญว่าทุเรียนด็อกเตอร์บอกว่ามันตายใช่ไหมครับ
ครับผมตายหนึ่งต้น
ก็เลยถือโอกาสปลูกใหม่
ทั้งหมดเนี่ยตายหนึ่งต้นครับของผม เนี่ยปลูกทุเรียนเนี่ยถ้าไม่ตายเนี่ยไม่เก่งครับลุงบอล
ครับ โอ้ ปลูกทุเรียนถ้าไม่ตายไม่เก่งครับคุณผู้ชมครับ
ครับผม ครับ <laughs> อันนี้คือพอทีนี้ก็เลยถือโอกาสมาวันนี้มาปลูกทุเรียนกันนะครับ
ครับผมเอาละครับวันนี้ผมยกเวทีตรงนี้ให้ดร.ก่อนนะครับ ผมอาจจะคอยสอบถามแทนเพื่อนๆนะการปลูกทุเรียนดร.บอกว่าปลูกแบบพื้นๆง่ายๆมากๆดูว่าพื้นๆง่ายๆแล้วได้ผลที่ดีเนี่ยมันเป็นยังไงเอาละครับเริ่มต้นเลยครับเชิญเลยครับดร.ครับ
ครับ ก็ทั่วๆไปนะครับก็กรีด
ครับ กรีด นี่ครับมาใกล้ๆได้เลย กรีดก้นถุง
ก้นถุงนะครับ
แต่ต้นที่สองให้ผมกรีดนะครับ
ได้ครับได้
<laughs> อันนี้สอนผมก่อน <laughs> นี่ครับก้นถุงแบบนี้
นะครับ
ครับ
นี่แสดงว่ารากยังเดินมาไม่ถึง
ไหนขอดูหน่อยครับ
นะครับ นี่
คือยังไม่มีรากที่เรียกว่ารากขดครับ
ครับผม
เป็นต้นพันธุ์ตรงนี้ด็อกเตอร์ซื้อมาจากที่นี่เลย
มา จากชุมพรครับผม
จากชุมพรโอ
ครับ เหมือนกันครับ
้ ซื้อมาแล้วก็เก็บมาไว้ครับแล้วก็จะมาปลูก
ครับ อันนี้ยังถือว่า ผมคิดว่าดีมากเพราะว่า
ครับ
ถ้าหากว่ารากยังไม่ถึงก้นเนี่ยถือว่ามันกำลังเจริญเติบโตนะครับ
ครับ
ผมว่ายังไงมันก็ไล่ทันกันนะครับถึงเราซื้อต้นเล็กต้นใหญ่แต่ผมถนัดต้นเล็กนะครับผมต้องยอมรับว่าผมถนัดต้นเล็ก
ครับ
นะครับอันนี้ก็แสดงว่ารากไม่ขด
ครับผม
นะครับ
นี่เรากำลังดูให้คุณผู้ชมดูว่ารากมันขดมันเป็นยังไงแต่ดูแล้ว จากการพิสูจน์ทราบนี่ยังไม่เจอรากขดครับ <laughs> ยังปกติอยู่ เราต้องดูให้ชัดเจนก่อนครับ นะ นี่ครับ ขุดคุยดินดูก่อน ประมาณนี้เลย
ผมขออนุญาตตัดรากหน่อยนะครับ
โอ้
นี่
คือด็อกเตอร์เนี่ยที่ผมไปเห็นเนี่ยบางคนเขาไม่ปราณีต คือเขาพอตัดปากถุงตรงนี้ก้นถุงปั๊บปลูกเลยครับแต่ด็อกเตอร์เนี่ยหลังจากที่ปากถุงก้นถุงแล้วเนี่ยเขาเอามือฮะคุยเขี่ยเพื่อดูระบบรากนิดหน่อย
นี่ครับมันจะมา
แล้วก็ใกล้ๆเลย
ตรงนี้นะครับ
มาดูว่ามีรากขดอยู่
ผมขออนุญาตตัดนะครับ
ตัดเลยครับตัดเลย
นี่
ครับ
แล้วทีนี้ก็
ปลูก
ปลูกได้เลย
โอ้ครับ
เดี๋ยวเรากรีด
เดี๋ยว หมุนกล้องหน่อยหมุนกล้องหน่อย
นี่ครับ
เอาเชิญรากที่ตัดไป
นี่นะครับ รากมันจะลักษณะมันขดอยู่อย่างนี้นะครับถ้ารากขดอย่างนี้มันจะเจริญเติบโตไม่ได้ครับ
อ๋อ โอ้ครับ
เราต้องผมว่ามันประมาณเกือบครึ่งนะครับของเทคนิคของผมนะครับ
ครับ
ผมจะเนี่ยดูนะครับ
เกือบครึ่งเลยเอาดินออก
เอาดินออกนะครับดู
ดูระบบราก
อย่า ครับอย่าไปมั่นใจมากครับ
ไอ้นี่คือข้อแตกต่าง
เพราะว่าตรงนี้ถ้าเกิดว่ามันถ้าไปขดเนี่ยมันจะไม่โต
โอ้ครับผม
นะครับ เนี่ย
นี่ครับเพื่อนๆฮะโอ้สำคัญมากเหมือนกันตรงนี้
ได้ครับ
ครับ
ทีนี้
แล้วยังไงต่อครับเนี่ย
ก็ขุดหลุมเลยครับ
ขุดหลุมเลยนะฮะ
ครับ
ดรมีผู้ช่วยด้วยเนี่ยแนะนำหน่อยครับดร
ครับ นี่เป็น มือขวาผมนะฮะภรรยาครับ
อ๋อเป็นมือขวาครับสวัสดีครับ
เจพิษ เจพิษเจพิษครับผม
ครับนี่ครับเป็นมือขวาดรเป็นผู้ช่วยปลูก
ครับผม
เป็นคู่ชีวิตครับ คือปลูกให้ได้ผลดีนี่สำคัญมากนะคู่ชีวิตเนี่ย
อันนี้ไม่ต้อง นี่ก็ผมใช้อินทรีย์ธรรมดาครับ
เอาละครับ ใช้อินทรีย์
ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ธรรมดาเนี่ยนะครับ
ลองก้นหลุมเหรอครับประมาณ
ครับลองก้นหลุมครับ
สักกี่กรัม
ประมาณสัก 4-5 กำมือครับผม
4-5 กำมือครับ
ครับ
นี่ครับใช้ปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ดเนี่ย
ครับผมอินทรีย์อัดเม็ดธรรมดาครับผม
ธรรมดาครับนี่ครับ แล้วยังไงต่อครับดร
ครับแล้วก็วางเลยครับ
วางอย่างนี้เลย
ครับ
ต้องวางทิศตะวันออกตะวันตกไหมครับ
แล้วก็ ครับ หันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ
หน้าใบที่สีเขียวๆเนี่ย
ครับผม
ให้หันไปทางทิศตะวันออกนี่ครับเนี่ยหน้าใบสีเขียวนะครับ หลังใบก็ทิศตะวันตกโดยปริยาย
อย่างนี้ครับ นี่ครับ
อ๋อตะวันออกตรงไหนครับ
ไอ้นี่ตะวันตกอันนี้ตะวันออก
อ๋อ อ๋อครับผมไม่ชำนาญทิศตรงนี้โอเคครับสรุปว่าหน้าใบอยู่ทิศตะวันออกหลังใบก็ทิศตะวันตก
ครับผม
ทีนี้เรียบร้อยแล้วครับ ยังไงต่อ
ก็ดึงขึ้นมาเลยครับ
โอ้ดึงเลยเลยครับ
ใช่ครับ
โอ้อะดึงแล้ว1 2 3นี่ครับ นี
ครับผม่ ง่ายๆ ใช่ครับ
เรียบร้อยอย่างนี้เลยครับ
ครับผมแล้วก็
โกยเลย นี่ครับช่วยกันปลูกวันนี้ นี่ครับ อย่างนี้แหละครับ
ใช่ครับ
ต้องมือนี่ไหมรอบๆไหม
ง่ายๆครับนี่
ง่ายๆครับ รู้สึกได้ยินคำว่าง่ายๆดรนี่หลายรอบแล้วครับ
ผมจะเน้นง่ายๆนะฮะไม่มีอะไรสลับซับซ้อน
<laughs> ไม่มีอะไรซับซ้อน
ครับผม
นี่ครับ
แล้วก็ลด
ไม่ต้องมีคาถาเลยใช่ไหมระหว่างเนี้ย <laughs> ไม่ต้องมี
ไม่ต้องครับไม่ต้องมีคาถา นี่ครับ
แล้วก็ปักไม้กันล้มใช่ไหมถ้าเกิดตามสูตร
ใช่ครับปักไม้กันล้มครับผมตามสูตร
แค่นั้นเอง
นี่ครับ
เอาละครับขอให้เจ้าก้านยาวต้นนี้เจริญงอกงามนะครับ เป็นเช่าคนนายคนนะครับ
ครับผม
<laughs> คือให้มีผลผลิตที่ดี
ครับ
สามารถเลี้ยงต้อนรับประชาชนที่มาเที่ยวสวนได้ครับ
ครับผม
ก้านยาวต้นนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ การปลูกของเราจะต้องมีความสุขครับ เราปลูกต้นไม้เราเครียดไม่ได้ นะอ่ะต้นที่หนึ่งสำเร็จแล้ว
ครับผม
มีแค่นี้เอง
แค่นี้ครับง่ายๆนี่รดน้ำครับผม
รดน้ำอะไรไหม อ๋อรดน้ำครับ หรือเราปลูกต้นนั้นก่อนไหมแล้วรดน้ำทีเดียว
ครับ ปลูกต้นนี้ก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวรดน้ำทีเดียว
อ๋อโอเคโอเคเราปลูกสองต้นแล้วทำพิธีรดน้ำครับ
ครับ
เอาละครับเดี๋ยวมาชมต้นที่สองครับต้นที่สอง ฝ่ายที่ทำการขุดหลุมเชิญเลยครับขุดหลุมขุดหลุมนี่ครับ เป็นคู่ชีวิตของดร.ณัฐครับทำหน้าที่ขุดหลุมในวันนี้ นี่ครับ เราต้องช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะครับ นะ ถึงจะประสบความสำเร็จ นะครับนี่ครับ
ต้องมีผู้ช่วยครับลุงพรครับ
ต้องมีผู้ช่วย แล้วทุกคนต้องรู้เป้าหมายเดียวกันนะครับเห็นไหมครับเนี่ยมีไส้เดือนด้วยครับโอ้โห นี่ไส้เดือนครับพี่น้อง ดินดีไม่ดีพี่น้องมาดูครับมีไส้เดือนอยู่ในมือผม
นี่ นี่
นี่เห็นไหมฮะ นี่ผมได้จับไส้เดือนตัวเป็นๆเลยครับวันนี้ พิสูจน์ทราบว่าดินที่ป่าละอูเนี่ยป่าเด็งเนี่ยดีไม่ดี ที่บอกว่าเป็นทุเรียน GI เนี่ยเรื่องของดินภูมิอากาศ
นี่ครับ
นี่ครับ ไส้เดือนครับ เพื่อนๆคงเห็นนะนี่คือไส้เดือนนะไม่ใช่ของปลอมนะของจริงเนี่ย
ที่นี่
<laughs> แล้วผมเอาไปไหนต่อเนี่ย
นั่นแหละฝังไว้ในนี้เลยครับ
โอ้โหได้เห็นไส้เดือนเลยครับทีนี้
เขาจะได้เป็น
ฝังไว้เลยครับนี่นะ
ก็จะเป็นเพื่อนกับ
เป็นเพื่อนกันนะครับ
ต้นทุเรียนครับ
ดูแลรักษาทุเรียนให้ดี
ก็
ช่วยพรวนดิน
ปุ๋ยอินทรีย์ง่ายๆนะครับที่นี่
ไหนครับขอหน่อย
ครับผม
นี่ครับ
ลองก้นหลุม
อันนี้กันเชื้อรา
ไม่ต้อง
อ๋อครับครับ
ได้
นี่ครับ นี่คือปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ดครับ นี่ครับผมโรยลงไปเลย
ทำง่ายๆธรรมดาครับผม
นี่ครับนี่ครับนี่ครับ เห็นไหมฮะโอ้ลองก้นหลุมครับเรียกว่าลองก้นหลุม
เดี๋ยวให้ลุงพร
อ่ะ ต้นนี้ครับผมจะได้โชว์ฝีมือ
กรีด
การตัด ก้นถุง
ฝนกำลังใกล้จะมาแล้วครับเราต้องเร่งมือกันหน่อย
<laughs> ตอนนี้เทวดาครับกำลังที่จะรดน้ำให้ผม <laughs> ท่านเทวดาทรงเป็นสักขีพยานด้วยครับในการปลูกทุเรียนของผมวันนี้
ครับผม
นี่ครับผมผ่าประมาณนี้นะดร.นะ
ครับผมประมาณนั้นเลยครับ
โอเคนี่ครับผมบรรจงกรีดก้นถุงครับ นี่ครับ นี่ครับ โอ้รู้สึกจะมีรากอยู่นะตรงนี้
มีใช่ไหมครับ
ครับ ดร.ปลูกง่ายๆบอกว่าปลูกง่ายๆผมก็ผ่าแบบง่ายๆครับ
ผมทำอะไรง่ายๆครับ แต่ว่า
<laughs> เรียบร้อยครับ นี่มีรากอยู่เห็นไหมฮะเพื่อนๆเห็นไหม นี่ครับนิดหน่อย
นี่
นี่ครับประมาณนี้เลย นี่ครับระบบรากผมให้ดูกล้องดูใกล้ๆเห็นไหมฮะเห็นไหมนี่คือรากครับ มีรากขดไหมครับดร.อย่างนี้
ก็ถือว่าไม่มีรากขดครับแต่ว่าเราต้องตัดรากนิด
นิดหน่อยเพราะ
ครับผมเพราะว่าถ้าไม่งั้นมันจะเดี๋ยวมันก็แตกมาใหม่เองครับ
ครับ
นะครับ
ไม่ต้องปราณีมากนะ
ครับไม่ต้องปราณีมันมากครับใช่ครับ
ยอมตัด มันไม่ช้าการเติบโต
ครับไม่ใช่งักครับ
โอ
พวกนี้มัน้จะหากินหน้าดินครับ
ครับหน้าดินขออนุญาตตัดเลย
ใช่
นี่ครับตัดตรงนี้ใช่ไหมฮะแค่นี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็ตัดตรงนี้อีกรากครับ
ครับ ใช่ครับตรงนั้นได้ครับ
นี่ครับ
เนี่ย
นี่ครับผมตัดรากออกไปแล้ว เอาละครับทีนี้ผมก็วาง
ครับผม
ผมก็บรรจงนะครับบรรจงจับ ทิศตะวันออก อยู่ตรงนี้
ไอ้นี่เป็นกิ่งกระโดงนะครับสังเกตดู
อ๋อนี่กิ่งกระโดงครับต้นนี้กิ่งกระโดง
ไอ้นี่กิ่งกระโดง
เมื่อกี้กิ่งข้างครับ
ครับกิ่งข้าง
ระหว่างกิ่งกระโดงกิ่งข้างแตกต่างยังไงดร.ช่วยอธิบายนิดหนึ่งครับ
ผมคิดว่าในความคิดของผมผมคิดว่าไม่แตกต่างครับผม
ไม่แตกต่าง
เดี๋ยวมันจะปรับเองเวลาที่มันโตเนี่ยเดี๋ยวมันก็ แต่บางคนคิดว่ากิ่งข้างจะได้ผลเร็วกว่า
ครับ
บางคนถนัดกิ่งกระโดงแต่ถ้ามาผมเนี่ยผมก็ไม่เน้นนะครับเน้นการบำรุงรักษาหลังจากที่เรา ปลูกแล้ว
มากกว่า
นะครับใช่ครับรดน้ำวันเว้นวันนะครับของผมนะครับ
ครับผม
แล้วก็ใส่ปุ๋ย
ใส่ปุ๋ย
ค่อยประมาณอีกสักให้มันแตกยอดใหม่ก่อนแล้วค่อยใส่ปุ๋ยนะฮะปุ๋ยเน้นอินทรีย์เคมีครับผม ครับผม
ทีนี้เราพูดถึงกิ่งกระโดงกิ่งข้างเนี่ยอย่างกรณีต้นนี้เขาเรียกว่ากิ่งกระโดงใช่ไหมครับ
ใช่ครับเนี่ย
เพื่อนๆนะเห็นไหมฮะกิ่งกระโดง คือมันมีกิ่งกระโดงมันมีกิ่งรอบ
ใช่
รอบต้นแต่ในขณะอีกต้นน่ะมีกิ่งอยู่ข้างเดียวเหมือนก้างปลาเอาอย่างนี้ดีกว่า
ครับผม
กิ่งกระโดงคือมันอยู่รอบๆนะโอเคครับ
ครับ
ทีนี้หมุนทิศตะวันออกถูกต้องยังครับเนี่ย
ถูกต้องครับถูกต้องแล้วครับ
ผมดึงขึ้นนะ
หันหน้า ครับผมดึงขึ้นเลยครับ
ดึงเดี๋ยวต้นนี้เอียงๆนิดหน่อย
อย่า
เดี๋ยวปรับได้นะนี่ครับ
ย้ายรากมัน แตก
อย่าร่ำขาด
ครับผม
เฟิบนี่ครับ
เนี่ยครับ
เสร็จแล้ว
ทีนี้ก็
เอาละครับ
ปรับ
นี่ดินเดิมเรียบร้อยครับโกยดินใส่ลงไป
เรียบร้อย
โอ้ดินร่วนมากๆเลยนี่ครับดินที่นี่ ครับมีไส้เดือนด้วยครับ เห็นเลยว่าดีไม่ดีดินนะฮะดินร่วนมากๆมีไส้เดือนด้วย เพราะว่าไส้เดือนเนี่ยช่วยพรวนดินครับ ตอนนี้เทวดาเป็นใจมากๆวันนี้หลังจากปลูกเสร็จเนี่ยก็รดน้ำให้เราด้วยนะครับ
ฝนตก ทุเรียนหล่นแล้วครับนี่
ทุเรียนหล่นแล้วครับระหว่างลมมาเนี่ยทุเรียนที่สุกหล่นหล่นนังตึ๊บเลย นี่ครับก้านยาว2ต้นครับ
ปลูกปุ๊บหล่นปั๊บเลย
ปลูกปั๊บหล่นพึบเลยโอ้โห ลูกมาแล้วครับเมื่อกี้หล่นจากต้น โอ้ยหอมแล้วครับ ครับ นี่เรียบร้อยแล้วครับ2ต้นต้นคู่ เอาละครับ ทีนี้รดน้ำเป็นพิธี จะให้ คู่ชีวิตมารดไหมครับดร รดน้ำหน่อย
ได้ครับลุงพรรดเลยครับ
รดเลยรดเลย ครับรดยังไงครับลุงพร ดรครับ รดข้างๆเลยนะ
ครับผมข้างๆ
โอ้โหเต็มถังเลย รดน้ำครับ รอบๆเลย ฮะได้ โอ้ยถังมานะครับแล้วน้ำที่มารดนี่มาจากไหนครับดร
ก็น้ำมาจากแม่น้ำธรรมชาติด้านหลังเนี่ยครับ
อ๋อ
ตักมาจากแม่น้ำธรรมชาติเลยครับ
ตักมาจากแม่น้ำธรรมชาติเลยครับ
ครับที่นี่มีน้ำไหลผ่านทั้งปีครับผม
รดน้ำวันละกี่หนครับปลูกใหม่ๆถ้าเกิดไม่ใช่หน้าฝนเนี่ย
ผมคิดว่าของผมจะวันเว้นวันครับผม
วันเว้นวันครับ
สูตร
ก็เดี๋ยวเราจะตั้งระบบสปริงเกอร์ใช่ไหมครับปกติ
ใช่ครับใช่ครับจะมีสปริงเกอร์อยู่ครับ
ครับผม กดมาแล้ว
ฝนกำลังมาพอดี
เอาละครับต้นนี้รดอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่ครับ
นี่เดี๋ยวค่อยมาชิมกันนะครับ
<laughs> กี่ปีครับ
ประมาณ ที่นี่ประมาณสัก4 ปีกว่าๆก็เป็นแล้วครับ4 ปี
4 ปีกว่าๆ
ครับ
ครับผม เอาละครับตอนนี้การปลูกทุเรียนต้นคู่ที่สวนดร.ณัฐ ทุเรียนป่าเด็งป่าละอูเนี่ยก็เสร็จสรรพแล้ว
ครับผม
ดร.ครับ
ครับ
มีอะไรที่จะเป็นข้อคิดในการปลูกทุเรียนบ้างครับ
คือสไตล์ของผมเนี่ยปลูกทุเรียนปลูกง่ายๆนะครับ แต่ว่าเน้นในการดูแลบำรุงรักษาครับผมเรื่องความสะอาดเรื่องการ
ครับ
เขาเรียกว่ามีวินัยในการดูแล นะครับแล้วก็ศึกษาได้จาก YouTube นะครับแล้วก็จาก Facebook ของเพื่อนๆอย่างเงี้ยคือก็แล้วก็มาปรับปรุงเป็นของตัวเองนะครับ
จากกลุ่มไลน์
จากกลุ่มไลน์นะครับ
ครับผม
ครับผม
แล้วมั่นใจแค่ไหนว่าวันนี้การปลูก ไม่ตาย
ผมมั่นใจ100%เลยครับว่าไม่ตายแน่นอน ครับผม
ผมก็มั่นใจ 100% ว่าไม่ตายเพราะว่าวันนี้ผมได้อาจารย์ดีครับ
ครับ ครับ
ต้องขอบคุณดร.ณัฐเป็นอย่างยิ่งเลยครับวันนี้
ครับขอบคุณเช่นกันครับลุงพรที่
ที่ให้เกียรติผมปลูกทุเรียนก้านยาว
ครับผมนะครับ
นะ ครับผม
ก็ต้องขอบคุณลุงพรนะครับวันนี้ที่ให้โอกาสมา เยือนป่าเด็งป่าละอูของเรานะครับก็ทำให้ คนรู้จักมากขึ้นนะครับก็มีคนติดตามลุงพรเยอะนะครับ
ครับ
ผมต้องขอขอบคุณลุงพรมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ โอ้ขอบต่างคนต่างขอบคุณครับอ่ะสู้ๆไปด้วยกัน
ครับสู้ไปด้วยกันครับ
สู้ๆครับพี่น้อง
ครับผมสู้ด้วยกันครับ
สู้ๆ